P A K R A โอเค
มาให้ใครเริ่มก่อน
ลูกคินก่อน
น้องคินก่อนนะ
จะเอาตรงไหน
ตรงไหนดีล้มนะ ล้มนะ ล้มนะ <laughs> โหโคตรโกงเลย เอาข้างบนก่อน นี่วางงี้ วางงี้ นี่ นี่เราปาข้างล่าง นี่ อ่ะ ไม่คิดนะ โอ้ โอ้ อ่า very good อ่ะ เอาตาป้านะ
โอเค
อุ้ย
เดี๋ยว
เหลือแต่ไส้แล้ว ล้มนะ
ให้ป๊าป๊าก่อนเลย
ไม่ได้แต่น้องคิน แต่น้องคิน แต่น้องคิน โอ้โห เอาข้างบนก่อนนะโอ้โห
ป๊าป๊าวางให้
ไม่เอาไม่วางไม่วางน้องคินวางเอง จะทำให้เธอแพ้ให้ได้ นี่
แล้วเราทำให้เธอแพ้ให้ได้
อ่า
เดี๋ยวโดนหลอกหรอก
เอาแก้วเนี่ย
นี่อันนี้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 ไงอันนี้ไงอันนี้ไง หรือเจอยัง ล้ม ล้มยัง
มันเหลือแค่อันเดียวข้างล่าง
อ่า มามาเสมอยังไม่มีใครแพ้นะครับ ยังไม่มีใครแพ้ เฮ้ย อืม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 
มันต้องนอนลงมา
โยกใหญ่เลยอ่ะ
ตรงไหน
ลองดูสิ นี่ไง ได้เปล่า
อืมอืม ล้มสิล้มล้ม ล้ม
พี่จับหน่อย
ล้มล้มล้มแล้วไม่ล้ม ไม่ยอมล้มเหรอ
อันไหนจะได้อะมามา อันไหน อันไหน อันไหนมามา เฮ้ย
เฮียคินแพ้แล้ว
เฮียคิน
เกมแรกเฮียคินแพ้นะ
เอาใหม่ได้ไหม
เดี๋ยวเกมต่อไปเกมต่อไป เกมต่อไปเอาไปเกม เกมที่สองครับ
เกมที่สองครับ
มาแข่งกัน
มาแข่งกัน
มาเริ่มน้องคินเริ่มก่อน อันเดียวทีละอันลูก ทีละอันครับ
แบบนี้โอเค
ทีละอันทีละอัน
ฉันฉันว่าเอาแบบนี้
นี่จะเอาอันเดียวใช่ไหม เอาฐานเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่เธอต้องเอาฐานละสองอัน
เอาฐานสองอันโอเค
เธอต้องเอาเหมือนกัน
ได้ฐานสองอันนะได้
ไม่เธอต้องเอาสองอันเหมือนกัน
ไม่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 ฉันจะทำอย่างนี้ ไม่นี่
ฉัน
ไม่ได้ดิมันตกพื้นนะมันติดพื้นน่ะ อย่าโกงดิ อ๋ออ๋อมามา
ฉันแค่เอาสาม
แป๊บนึงตามป๊าป๊าอยู่คิน
แพ้
ว่าแพ้แล้ว
เก็บอยู่นี้คน
อ่ะ
ที่แพ้คน
เกมสองเกมสองป๊าป๊าแพ้ครับเกมสอง เกมสามคือ
โนมิโน
เกมสามโดมิโน
เกม
เอากี่ตัว
อ่าฉันว่าเอาสิบสามตัว
สิบสิบตัวพอ
ทำไมไม่เอาสิบสาม
สิบสิบตัวพอ สิบตัวพอโอเคป่ะ
ว้าว
สิบตัวพอนะ มาอ่ะคนละอันสิบตัว สิบตัว
สิบให้
สิบตัว เริ่ม
นั่งหนึ่งลูกกินค่ะ
น้องคินเริ่มก่อนอ่ะโอเค ว้าวมีอ๋อโอเคป้ามีห้ากับแปดนี่
ฉันมี แปดกับสี่
สี่เหรอฉันมีสี่กับหนึ่งนี่ฉันมีสี่กับหนึ่ง
แต่ขอต่อได้ไหม
ได้แล้วมีหนึ่งอีกเปล่า
ฉันไม่มีแล้ว
มี อ๋องั้นตามป้านะฉันมีหนึ่งกับเก้านี
โอ้ยฉันมีสี่
่ มีไหมมี
เก้า
มีเก้าอ่ะ
เก้ากับหก
เก้ากับหกอ่าฉันมีหกกับสามมีไหม
ฉันมีหกฉันแต่ว่าไม่มีหกกับสาม
อ่าเธอมีหนึ่งกับศูนย์ไหม ไม่มีจั่ว ไม่มีจั่ว เก็บไปเก็บไปเก็บไป เก็บไปอ่า นี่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  ไม่มีจั่วมีไหม มีหนึ่งกับศูนย์ไหมเก็บไปเก็บไป มีไหม
ห้าห้า
หกกับสองมีไหม เก็บไปไหนเหลือในมือกี่ตัว ป๊าเหลือสามอัน
ป๊าป๊าน้องคินหาไม่เจอ
น้องคินแพ้ อ้าเราให้เดี๋ยวนี้
ป๊าป๊ามันได้
ก็เราคินเหลือกี่อัน โอ้โห เฮ้ยอะไรอย่าตั้งตัวอะไรไม่ใช่ของฉัน ป๊าป๊าชนะนะโอเคเกมต่อไป อันนี้เกมที่สี่ครับเกมยิงไดโนเสาร์
เกมยิง เกมยิงไดโนเสาร์
ป๊าป๊าต่อให้น้องคินมีหกตัวต้องยิงหกครั้งถึงชนะน้องคินยิงป๊าป๊าสี่ครั้งถึงชนะโอเคไหม โอเคไหมครับ อ่าโอเคงั้นมาเริ่ม เริ่มยังโอ้ โอ้โหโอ้โห ฉันบ้างนะฉันบ้างนะนี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่นี่
แต่ไม่มี แต่ไม่มี
ตกตายไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยิงเหรอแม่นเหรอแม่นเหรอ
น้องคินสู้ๆน้องคินสู้ๆ
อุ้ย ฉันตายไปตัวหนึ่งแล้วเหรอ อุ้ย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 อย่าเขย่าอย่างนี้ดิไม่นับเขย่าอย่างนี้ไม่นับ ก็ลูกเขย่าลูกไม่ได้ยิง อุ้ยนี่เออ
เร็วๆคิดเร็ว
น้องคินเหลือสามตัวแล้วนะเท่ากันแล้วนะ โอ้โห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 
เล็งก่อนดีเล็งก่อน
อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เหลือสอง มันเอาสอง
ใจเย็นใจเย็น
เล็งก่อนเล็งก่อน
ใจเย็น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 
เฮ้ยแบบนี้
อุ้ย
น้องคินเร็วๆเล็งก่อนเล็ง
น้องคินเหลือสองเท่ากันแล้ว โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น อุ้ย อุ้ยเหลือหนึ่งแล้วน้องคินเหลือหนึ่ง ฉันจะต้องชนะไอ้ยไอ้ห้ามจับดิห้ามจับดิคนจะยิงจับไดโนเสาร์มันก็ยิงไม่ได้ เดี๋ยวจะจับดิเอามือออก
ฉันใส่กระฉันฉันใส่กระสุนอยู่
เอาเอามือ เอาแล้วใครจะฉันจะยิงอ่ะ
พักเวลา
มันจะยิงอ่ะ เอาให้แม่นเลยเขาได้ล็อกล็อกให้แม่นเลยปล่อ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 ย ปล่อยปล่อยก่อน ปล่อยก่อน อย่า ปล่อยดิคิดเดี๋ยวป้าก็ยิงไม่ได้ปล่อย คิดต้องปล่อยลูก คิดปล่อย คิดต้องปล่อยห้ามจับไดโนเสาร์ใครจับไดโนเสาร์ถือว่า
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ อะไรอยู่
อ่าเย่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  ฉันชนะแล้วเย่
ไม่ได้เกมนี้
เอาเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอานี่มาเนี่ยเอานี่โกงสิ เอะอ่านโกงพ่อเอาถามออกมาก่อนเกมสุดท้ายครับ
เกมสุดท้ายครับ
เอาใหม่แป๊บนึงเอาไปคุยก่อน เกมเกมหันหน้ามาที่กล้องอ่ะตอนนี้เกมสุดท้ายแล้วครับ
เกมสุดท้ายแล้วครับ
แย่งอะไรแย่งเหรียญจากลิง
แย่งเหรียญกับลิง
มาดูกันครับว่าใครชนะ
ใครชนะ
เริ่มครับอย่าใช้มือสิลูกอย่าใช้มือ
<laughs>
ใช้ได้สองตัวใช้ได้สองตัวคนละสองตัว
โอ้ย เมื่อกี้คิดได้สอง
เฮ้ยมาสิ อุ้ยไม่โดนอ่ะ หนึ่งเหรียญสองเหรียญเอ้ยหนึ่งเหรียญ เฮ้ย
มาไม่หามือกินมั่งเนี่ย
ของฉันของฉัน
เฮ้ย เหลือแค่หนึ่งอันแล้ว เฮ้ย
อ่ะเย้หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตอนนี้หมดแล้วมานับกันมานับกันว่าใครใครเยอะกว่ากันมา
น้องคินขอน้องคิน
นี่ของป๊าป๊านี่
อันนี้แล้วมาใส่ลงมาในนี้
มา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 นับกันบนโต๊ะนี่วางหนึ่ง
หนึ่ง
สองนี่หนึ่งสอง
สอง สา
สาม
ม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า สิบ
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเย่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 
สาม มามี่
เรียบร้อยแล้วครับกับป้าชนะ
เอาใหม่
กับป้าชนะสี่ครั้งน้องอินชนะหนึ่งครั้ง อ่ะปิดคลิป ฝาก
กดไลค์กดแชร์กดได้ไฟให้น้องคินด้วยครับบ๊ายบาย
บายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ
ไม่ดูกันไหนคะ